เราไปดูพาณิชย์จังหวัดลพบุรีนะครับมีการเชื่อมโยงการตลาดให้กับกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตข้าวหอมมะลิภายใต้ยุทธศาสตร์ตลาดนำการผลิตครับ ที่หอประชุมอำเภอสะโบดนะครับคุณศิริพรสัจจาคุณครับเป็นพาณิชย์จังหวัดลพบุรีครับรวมไปถึงทางด้านของคุณอภิสราเกตอินนายอำเภอสะโบดร่วมลงนามเป็นสักขีพยานในการลงนามความร่วมมือทางการค้าระหว่างบริษัทเอกภาพซุปเปอร์ซัพพลายจำกัดโดยคุณท้วงคุปติวิทยากุลกรรมการผู้จัดการบริษัทเอกภาพกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโรงสีข้าวชุมชนบ้านคลองตำบลมหาโพธิ์อำเภอสะโบดจังหวัดลพบุรีโดยนายไพโรจน์ใจหาญประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกข้าวหอมมะลิทุ่งพุข้าวหอมมะลิ 100% โดยมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อเชื่อมโยงการตลาดกับเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดลพบุรีภายใต้แผนยุทธศาสตร์กระทรวงพาณิชย์ตลาดนำการผลิตรวมทั้งนโยบายกระทรวงพาณิชย์เกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดนี่นะฮะสองกระทรวงที่เขาร่วมกันนะครับขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยคณะทำงานเซลแมนจังหวัดลพบุรีเป็นการหาช่องทางในการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรที่มีมาตรฐานให้กับเกษตรกรนะครับ ทั้งนี้เองเนี่ยนะครับบริษัทเอกภาพเนี่ยเขาก็จะทำการตลาดข้าวหอมมะลิของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านคลองโดยการรับซื้อข้าวสารบรรจุถุงขนาดบรรจุ 5 กิโลกรัมรูปแบบบรรจุภัณฑ์ออกแบบโดยบริษัทด้วยความเห็นชอบของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโดยมีการสั่งซื้อครั้งแรกจำนวน 800 ถุงมูลค่า 132,000 บาท การสั่งซื้อครั้งต่อไปบริษัทจะสั่งล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 1 สัปดาห์โดยจะส่งมอบข้าวหอมมะลิที่เอกภาพซุปเปอร์สาขาสะโบดสำหรับข้าวหอมมะลิ ทุ่งพุแท้ 100% เนี่ยนะครับก็คือข้าวหอมมะลิที่ปลูกจากดินขาวในพื้นที่อำเภอสะโบดเป็นการผลิตจากแรงงานคนในชุมชนไม่ใช้สารเคมีในการอบข้าวเพื่อฆ่ามอดใช้วิธีตากข้าวเปลือกแบบดั้งเดิมทำให้ได้ผลผลิตข้าวหอมมะลิที่มีคุณภาพดีมีกลิ่นหอมเมื่อหุงสุกก็จะมีความนุ่มน่ารับประทานนะ